เขาคลังนอกครับ โบราณสถานหมายเลข 4 ของไทยทางวัฒนธรรมครับ องค์การยูเนสโกรับรองให้เป็นแหล่งมรดกโลก แห่งที่ 7 ของไทยทั้งรวมทั้งทางธรรมชาติด้วย ใครไม่เคยมาก็ตามดูครับ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ถ้าสมัยโบราณ ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดถือว่าใหญ่มากครับ ถ้าตามภูมิปัญญาเครื่องมือการก่อสร้างในสมัยโบราณครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ความมีค่าก็อยู่ที่ความเก่าแก่ของวัฒนธรรมครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนกว่าจะรวมปัจจัยหรือกำลังแรงคนกันสร้างได้ขนาดนี้ก็ คิดว่าน่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรครับ ถ้าเป็นสมัยนี้จะไม่มีแบบก้อนหินศิลาแลงก่อตัวกันขึ้นมา ก็คงจะไม่ใช่แบบนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาคลังนอกครับ แต่สมัยก่อนผมไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไง ผมก็พยายามอ่านดูในประวัติศาสตร์ชื่อจริงของเขา ก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร แต่ก็เป็นวัฒนธรรมเป็นเมืองที่เกิดมาก่อนสมัยสุโขทัยครับ ก็ถ้านับอายุกันก็น่าจะเกือบพันปีอยู่เหมือนกันห่างกับสุโขทัย ก็แสดงว่า ผมไม่รู้ว่าบรรพบุรุษไทยที่เคยเรียนหนังสือบอกว่าอพยพมาจากทางแม่น้ำแยงซีเจียงทางแม่น้ำหวงโหมาแยกเป็นไทยใหญ่ไทยน้อยของไทยใหญ่ไปอยู่ทางพม่าครับ ไทยน้อยมาอยู่ทางไทย ประวัติศาสตร์เคยเรียนมาแบบนั้นจริงๆครับ แล้วก็เข้ามาตั้งรกรากแล้วก็มาตีรบกับเมืองขอมครับ เขาบอกว่าขอมเป็นชนพื้นเพ ถ้าดูในตามประวัติศาสตร์สมัยเก่าจริงๆมาก่อนที่จะบันทึกในการเรียนการสอนมีแค่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนผาเมืองมานะครับ ของไทยก็คือประวัติการสร้างชาติไทยนับแต่สุโขทัยมาครับ นอกนั้นเขาไม่นับครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นชาติไทยก่อนสุโขทัยก็ขอมเขาก็คุมอยู่ครับ ก่อนที่ขอมจะมาอยู่นี่นะครับร่องรอยประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพมีก่อนขอมแน่นอน เจริญก่อนขอมแน่นอน และอารยธรรมที่สร้างนี้ไม่ใช่แบบของขอมแน่นอนครับ ทำก่อนนครวัดนครธมแน่นอนถ้าดูอายุครับ ก็ ดูตามความรุ่งเรืองของนครวัดนครธมความยิ่งใหญ่ ของอาณาเขตขอม คือของพระเจ้าชัยวรมันนี่ ก็ดูจากโบราณวัตถุโบราณสถานก็น่าจะ อิทธิพลความยิ่งใหญ่ความเจริญรุ่งเรืองของเขาก็ น่าจะใหญ่มากถึงสร้างได้นครวัดนครธมหรือโบราณสถานปราสาทขอมที่เห็นเรียงรายตามเมืองขึ้นนะครับ ก็รับอารยธรรมมาจาก เมืองเขาแต่อันนี้ไม่ใช่ ของขอม น่าจะสร้างก่อนรูปแบบก็ไม่ใช่ครับ หินสุราแรงทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ได้ก้อนขนาดใหญ่ครับ ทางขอมเป็นหินทรายทางเราไม่มีหินทราย ถ้าดูตามอายุงั้นแสดงว่าบรรพบุรุษไทย คือน่าจะผสมปนเปผมว่าสีเทพนี้น่าจะ ก่อนด้วยครับกับทางเมืองอู่ทองสมัยทวารวดี ทวารวดีนี่คือรับอารยธรรมมาจากอินเดียนะครับ ก็คือก่อนขอมแน่นอนนะ อินเดียนี่เข้ามาพร้อมกับศาสนาการเผยแผ่ศาสนาประมาณนั้น ก็ได้เล่าแล้วก็คือจะเล่าเรื่องพระแก้วมรกตในส่วนที่ผมรู้คร่าวๆครับเขาบอกว่าพระแก้วมรกตนี้ สร้างจากหินหยกเขียวไม่ใช่มรกต ทางเหนือของทิเบตครับ ที่ต่อกับอินเดียประมาณนั้น หลังพุทธกาลถ้าดูประวัติศาสตร์น่าจะ800 ปี ถ้าจำผิดก็เคาะมานะครับท่านผู้รู้เพราะว่าผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะ อ่านมาเป็นประมาณนั้น ก็พระเจ้ามรกตนี้เดินทางมากับคัมภีร์โบราณก็คือเผยแผ่พุทธศาสนาครับมาขึ้นท่าสมัยทวารวดีนี่แหละครับ ก่อนที่จะไปประดิษฐานอยู่ที่ บูโรพุทโธก็คือ อินโดนีเซียสมัยนี้ครับ200 กว่าปีงั้นก็แสดงว่า อินโดนีเซียนี้พุทธศาสนารุ่งเรืองมาก่อนศาสนาอิสลามครับก่อนที่จะมี การ เข้ามาของศาสนาอิสลาม ก็ถ้าตามรูปแบบศาสนาอิสลามนี้ ก็ไม่ ได้ไปแบบ บูลลี่นะครับเพราะว่า ศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีเมียถูกกฎหมายเลย4 คนครับเพราะว่า เหมือนกับห้ามทำหมันด้วยครับแพร่ขยายพันธุ์ได้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นแล้วใครแต่งงานกับอิสลามก็ต้องไปอยู่ศาสนาเขา ผมเข้าใจว่าประมาณนั้นก็เลยจะมีกลืน ถ้าเอาทำเป็นจริงในสมัยนี้ณที่ผมพูดตอนนี้ ตรงไหนถ้ามี อิสลามเข้าไปเยอะนะครับ หมายถึงว่าถ้า 70% นี่ก็ตามเหมือนกับหลิ่วตาตามเขาเลยประมาณนั้น เพราะว่า เขาก็ออกแนวประมาณนั้นอยู่ สำหรับ เขาข้างนอกนี้ก็น่าจะนั่นแหละครับสร้างมาก่อน ถ้าตามประวัติของพระแก้วมรกตเหมือนจะมา ถึงนครวัดนครธมด้วยซ้ำไปเพราะว่ามาอยู่ช่วงไหนผมไม่แน่ใจ เพราะว่า ตอนนั้นผมไปเที่ยวที่ เวียงกุมกามอำเภอเวียงป่าเป้าของเชียงรายครับ ที่เวียงกุมกามนี้ก็บันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้เหมือนกันว่าพระเจ้า เมืองพุกามครับที่ครอง ทางอาณาจักรล้านช้างสมัยนั้น คือ ก็ราชวงศ์ของอังวะหรืออะไรประมาณนั้น เขาก็เคยเดินทัพมาพักรบที่เวียงกุมกามนะครับ เขาเดินทัพไปไหน ผมนึกสภาพดูจากเวียงกุมกามไปนครวัดนครธมนี้มันไม่ใกล้เพื่อจะไปตีเมืองขอมนี่แหละครับ ตีเพื่อชิงพระเจ้ามรกตด้วยในสิ่งเป้าหมายหนึ่ง ก่อนที่พระเจ้ามรกตจะหายไปด้วยการโบกปูนทับไว้ครับ มาโผล่อีกทีที่เชียงรายโดนฟ้าผ่าพระแก้วมรกตก็ปรากฏออกมา ก่อนที่ เขาว่านำไปไว้ที่เมืองโยนกนครก็คือ เวียงแหงของไทยสมัยนี้ก็คือสามเหลี่ยมทองคำสมัยนี้ครับเพราะว่า ก็ได้ เห็นพระเจ้าใน สมัยใหม่ ก็เมื่อสักครู่นี้ที่เล่าค้างไว้ การปรากฏ ตัวของพระเจ้ามรกต ขึ้นมาใหม่สมัยก่อนในนี้ผม เป็นเด็กเนาะได้อ่านได้เรียนในหนังสือผมนึกว่าสร้างที่เชียงรายครับโดยผัวเมียสองผัวเมีย ผมอ่านประวัติศาสตร์มันมาเป็นอย่างนั้นที่จริงไม่ใช่ครับ เป็นการฟ้าผ่า ลงมาที่วัดแล้วก็ ปูนที่เคลือบไว้ถลอกออก เขาก็เลยนำพระแก้วมรกต เนี่ยไปประดิษฐานที่โยนกนครก็คือเมืองเวียงแหง ก็คือ อันนั้นก่อนสุโขทัยน่าจะเป็นรากเหง้าของสุโขทัยก่อนที่จะมาเป็น เมืองโยนกนครก่อนที่จะมาเป็น พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนศรีธาราทิตก็ สมัยล่างลงมา ออกอีก ล่างลงมาอีก ครับ แล้วความเป็นไปมาของพระแก้วมรกตหลังจากที่ ประดิษฐานที่โยนกนครเสร็จก็ จะ นำมาตอนนั้นเชียงใหม่ ก็คือ เอาว่าแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเพื่อนสมัยนั้นก็คือ จะนำมาประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ครับแต่ว่า ช้างที่จะนำพระแก้วมรกต ไปเชียงใหม่นี้ไม่ยอมเดินทางไปเชียงใหม่มาลำปางครับ แก้วมรกตก็เลยมาประดิษฐานที่นครลำปางอยู่32ปีหรือ38ไม่แน่ใจครับ38ครับก่อนที่จะนำไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วที่เชียงใหม่ครับ อยู่82ปี ตอนนั้นก็ทางพม่า อันนี้สมัยหลังจากเวียงกุมกามที่พระเจ้าพุกามแล้วนะครับ เป็นสมัยของน่าจะเป็นพระเจ้าอังวะหรือบุริงนองอะไรประมาณนี้แหละ เขาก็ พยายามจะมาตีนี่เพื่อจะชิงพระแก้วมรกต ก็เชียงใหม่กับหลวงพระบาง ในช่วงสมัยนั้น ที่ได้พระแก้วมรกตประดิษฐานที่เชียงใหม่ ก็ ลูกของเจ้าเมืองเชียงใหม่มีลูกสาว เจ้าหลวงพระบางมีลูกชายก็แต่งงานกันก็ประมาณนั้น พอกษัตริย์หลวงพระบางสิ้นพระชนลูกเขยของเจ้าเมืองเชียงใหม่นี่ก็กลับไปครอง หลวงพระบางครับ แต่ความเป็นไปเป็นมาของพระแก้วมรกตนี้ก็ย้ายหนีจากการลุกรานของพม่าไปประดิษฐานที่ หลวงพระบางอยู่ที่25 ปีครับ แล้วต่อมาก็พม่าเขาก็ตามลุกลานตีเมืองเขาก็ เอาพระแก้วมรกตหนีไปไว้ที่เมืองศรีสัตนาคณหด ก็คือเวียงจันทร์ในสมัยนี้ครับ ก็ไปอยู่เวียงจันทร์ได้225 ปีครับ ก่อนที่รัชกาลที่1 2 3ของไทยประมาณช่วงอายุนี้แหละครับจะไปตีเมืองเวียงจันทร์ในสมัยพระเจ้าอนุวงศ์เนี่ยประมาณนั้น หรือก่อนประมาณนั้น ก็มีวัดพระแก้วที่เวียงจันทร์ด้วยครับถ้าใครเคยไปเที่ยวเขาบอกว่า เพื่อนบ้านยืมพระแก้วมรกตมา200 กว่าปีไม่ยอมคืนเขา ผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสมบัติของใครกันแน่ถ้าตามดูประวัติศาสตร์มันอยู่แผงผังมาจากเชียงรายลำปางเชียงใหม่ หลวงพระบางแล้วไปอยู่เวียงจันทร์กลับมาอยู่กรุงเทพมันก็คงไปไปมามาอยู่นี้ครับผมก็ไม่รู้เป็นสมบัติของใครกันแน่ทางโน้นเขาก็เป็นสมบัติของเขา ถ้าไล่เลียงตามมาก็น่าจะเป็นของผู้สร้างก่อนที่จะไปอยู่บูโรพุทโธก็200 กว่าปีครับ นครวัดนครธมก็น่าจะเคยมาประดิษฐานนะเพราะฉะนั้นทางลาวเขาเขียนไว้ว่า เป็นเพื่อนบ้านเขายืมไปไม่ยอมเอาไปคืนพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกครับเพราะว่าช่วงสมัยยุคไหนใครตีได้ก็ตีเอาได้ก็คือเอาของสำคัญประมาณนั้นแหละครับ ก็ไปตามยุคสมัยครับของประวัติศาสตร์ของปัจจุบันถ้าจะมาเอาคืนไปง่ายคงเป็นไปไม่ได้ครับ ว่า ถ้าจะบอกว่าเจ้าของเชียงรายเป็นเจ้าของมาก่อนนะ ลำปางเป็นเจ้าของมาก่อนเชียงใหม่เป็นเจ้าของมาก่อน ต่อมาค่อยเป็นลาวค่อยมากรุงเทพจะบอกว่าเป็นสมบัติใครผม ก็ค้านนะครับ เพราะว่าเป็นวัตถุที่โยกย้ายถิ่นฐานไปมาถ้าเป็นสมัยใหม่นี้เขาไม่ยอมแน่ๆอันนั้นสมัยก่อนนี้ก็คือ ล่าอาณานิคมเมืองขึ้นครับถ้าจะ ไล่ตามประวัติศาสตร์ ก็คงไม่จบไม่สิ้นครับเพราะว่าทาง ลาวที่อิทธิพลมาทางจีนทางนี้เขาก็มีความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์แม้กระทั่งผมเอง ก็น่าจะเป็นเชื้อสาย ของทางลาวครับเพราะว่าผมอยู่ทางอีสาน ก็ อยู่ในแผ่นดินไหนเกิดแผ่นดินไหนก็ สำนึก ในแผ่นดินนั้นก็ประมาณนั้นแหละครับเพื่อนเพื่อนทางลาวเข้ามา ก็อย่าบูลลี่ครับเพราะว่ามันก็เป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมก็เคยไปเที่ยวลาวมา ถ้าเอาปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะตัวคนเนี่ย ประชาชนทางลาวเทียบกับทุกประเทศ นิสัยดีมาก มนุษยสัมพันธ์ดีมาก อัธยาศัยโดยพื้นฐานคนลาวดีกว่าทุกประเทศครับอันนี้ไม่ได้ยอไม่ได้ชมครับแต่คนไม่ดีมันก็มีอยู่ทุกประเทศครับโดยภาพรวม คนลาวดี นิสัยดี อัธยาศัยดีครับ ก็ประมาณนั้นแต่คนลาวเขาก็จะมาจำประเทศไทย ในช่วงของสมัยใหม่คือรัชกาลที่3ที่ไปตีเมืองเขาอะไรประมาณนั้นแต่ความเป็นจริง ก็ไทยก็เคย ครองลาวมาเป็นยุคเป็นช่วงสมัยลาวก็เคยมาครองไทยนะครับไม่ใช่ว่า เราครองเขาอย่างเดียวในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐานี่ลาวเขาตีมาถึงโคราชจะเอากรุงศรีอยุธยาก็ยังได้ครับสมัยนั้น แต่ว่า พระมหาจักรพรรดิเนี่ย มีการเซ็นสัญญาสงบศึกเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันก็นี่แหละครับ ก็จะต้านพม่านี่แหละ ในสมัยพม่า ขยายอาณานิคมพระมหาจักรพรรดิพระมหินทราธิราชพระ มหาธรรมราชาจนมาถึงสมัยสมเด็จพระนเรศวร ถ้าอย่างในประวัติศาสตร์เนี่ยสมเด็จพระนเรศวรก็เคยไปยกทัพไปตี ลาวที่หนองบัวลำพูที่ไปเจอฝีดาษครั้งแรกที่สระหนองบัวลำพูนั่นแหละครับ ก็คือตรงนั้นก็เป็นฐานที่มั่นของ ทัพลาวของพระเจ้าไทยเชษฐาด้วยเหมือนกันครับในสมัยนั้น ก็ประวัติศาสตร์ก็คือส่วนประวัติศาสตร์ในนี้ก็คือสีเทพเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่ง ตัวบนให้ด้วยนะครับ